อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
สายใยแห่งพลังรัก หลอมรวมสามัคคีอันยิ่งใหญ่ สามัคคีสี่เผ่า ชาวศรีสะเกษ
ขอเชิญท่านมาเบิ่ง เมืองแมนศรีสะเกษงามแสนแดนลำดวนลอชอปราสาทก็ ต่อตั้ง ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองสวนสมเด็จกลางทุ่งเมืองสวนสมเด็จกลางทุ่งเมืองสมเด็จยาประทานไทยให้ หมู่เฮาศรีสะเกษได้เลื่อมใส ประเพณีสีดังไกล สี่เผ่าไทยประดำบานนมันสการพระองค์เจ้า หลวงพ่อโต คู่ เมืองดูจะแสนรุ่งเรืองกระเดื่องเฟืองสามัคคีหอย ชีวีครองทัพพีชั่วสมัยคุณธรรมจะลงใจ สืบสานไว้ประดำบานพร้อม กันนั้นพร้อม กันนั้นสิยอมพระเสาวนี องค์พ่อหลวงราชินีดำระสังพ้องข้าน้อย เมืองบานเปรียบดังสวรรค์งามจังชีวันแต่งเต็มศรีสะเกษงามแสนแดนลำดวนละวนละอ ลำดวนเจ้าดอกมาลา ลำดวนเจ้าดอกมาลา กลิ่นหอมยามลมพัดไว้ หอมอบอวนชวนให้ ของพระไทยได้ชมผ่านสืบไว้แม่นบ่หายมาสืบไว้แม่นบ่หายมันผชนได้สร้างไว้มาย่อไว้ดอกฮักษา ฮักษามาย่อไว้ดอกฮักษา
อันนี้จะเป็นการแสดงจาก
ชาวเยอในศรีสะเกษ บางส่วนอพยพมาจากประเทศลาว โดยเดินทางมาทางเรือ จากเมืองคง แคว้นหลวงพระบาง และเมืองอัตตปือ แขวงจำปาสัก วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเยอ คือสไน ที่เป็นเครื่องดนตรีที่ศักดิ์สิทธิ์ เป่าในพิธีกรรมบวงสรวงพญาแถน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ชาวส่วย หรือ กุย เป็นชนพื้นเมืองกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนถิ่นอีสาน เป็นนักเดินป่าล่าช้าง เดินป่ามาทางเมืองศรีนครลำดวน และไปตั้งถิ่นฐานที่เมือง อันเป็นประถมบทของเมืองศรีสะเกษสืบปัจจุบัน ชาวเขมร วัฒนธรรมเขมรเข้ามามีอิทธิพลในศรีสะเกษนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม มีวัฒนธรรมประเพณีไหว้ผีบรรพบุรุษ เช่น พิธีแซนโดนตา วัฒนธรรมประเพณีเขมรได้ผสมกลมกลืนกับวัฒนธรรมส่วย ทางด้านภาษาและขนบธรรมเนียมต่างๆ บางทีเรียกขานว่าเขมรส่วย หรือเขมรป่าดง ชาวลาวถือว่าเป็นประชากรส่วนใหญ่ในจังหวัดศรีสะเกษ มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย เช่นการแสดงฟ้อนกองตุ้ม เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีที่สืบทอดมายาวนานในท้องถิ่น ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ลาว แสดงถึงความสามัคคีในชุมชน และความเคารพในศิลปะวัฒนธรรม การฟ้อนกองตุ้มใช้แสดงประเพณีบุญบั้งไฟ จะมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมตามนววิถีตามฮีตสิบสองคลองสิบสี่
นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาว่างให้ด้วยครับเด้อ ครับครับยินดีครับพี่โชคดีนะครับ
นี่ก็เป็นการแสดงสี่เผ่าไทยนะครับจาก บ้านดอนคูนอำเภอเบญจลักษ์ครับ เป็นการแสดงรวมเผ่า สวยเขมรลาวเยอนะครับปุยเขมรลาวเยอ เป็นความม่วนซื่นของนะครับพี่น้องศรีสะเกษครับการแสดงผ่านอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับสี่เผ่าไทยนะครับ ซึ่งแต่ละชนเผ่าก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็ มีบทบาทสำคัญในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการสืบสานรากเหง้า นะครับมรดกของท้องถิ่นสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ
ทุ่งสว่างวังหินนะครับ ได้รับเครื่องบดตับนะครับเชิญครับ
ครับจบลงไปแล้วครับสำหรับการแสดงสี่เผ่าไทยนะครับจากนะครับบ้านโนนคูณน้อยอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอเสียงปรบมือได้อีกครั้งหนึ่งเลยครับ
อันนี้คือในชุดที่ หกนะครับนะที่เราร่วมกันเห็นก็คือการแสดงที่จบไปเอาละครับชุดต่อไปครับจะเป็นชุด